สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Honda Civic เอฟ บี เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย VTEC ตัว S Gear Auto ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะ แปดแปดเก้าศูนย์ ค่ะ น่าใช้ค่ะ ฟรีดาวน์เลยค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ แอร์แบ็กคู่ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายขับดี แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ ขอคนซื้อเลยรับรวมที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเท่านั้นค่ะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพไปสวยนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ จัดเต็มได้เลยนะ อยู่ที่ประวัติคนซื้อนะคะ คันนี้แอร์แบ็คคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้ ขับดีสุดๆเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ เอกสารครบ หนึ่งถึงสอง วันทำการก็รับรถไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ